ไปเลยเรื่องยาเสพติดกันนิดนะครับที่เกาะพะงันนะครับมีการกัดกวาดล้างยาเสพติดครั้งใหญ่นะในอำเภอเกาะพะงันนำทีมบุกจับนะครับผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้ากว่า 4,000 เม็ดครับ โดยภายใต้นโยบายของรัฐบาลนะครับ ภายใต้นโยบายของรัฐบาลและก็ผู้ว่านะนี่ก็มีทางด้านของนายสุริยาบุญพันธ์กับนายอำเภอเกาะพะงันสนธิกำลังนะครับทางฝ่ายความมั่นคงตำรวจไล่ผักส่วนนะครับเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่โดยการปฏิบัติการครั้งนี้นำโดยนายธนพลแซ่ตั้งนะครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงพร้อมด้วยสมาชิกอสนะครับของกองอันตำรวจกองอันตำรวจ สืบสวนภาค8นะครับตำรวจป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับสามารถจับกุมนะครับนายกิติกรงามดีหรือตัน31 ปีได้ที่บ้านพักในหมู่1เกาะอันนะครับเจ้าหน้าที่ไปพบได้มั้งกับนิงอม
ค่ะ ไปพบยาบาแล้วนะคะซึ่งก็เป็นของกลางจำนวน 4,000 เม็ดค่ะอยู่ในถุงพลาสติกสีน้ำเงินจำนวน 20 ถุงด้วยกัน และก็นอกจากนี้ยังพบกล่องพัสดุที่ว่าใช้ในการจัดส่งยาเสพติดอีก1กล่อง ทีนี้นายกิตติกรนี่ก็ถูกตั้งข้อห้ามีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะคะเมทแอมเฟตามีนเพื่อจำหน่ายค่ะและก็ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางนี่แหละค่ะส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะพะงันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปพร้อมทางได้แจ้งการจับกุมตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 2565 อย่างแข็งขัดกันโดยปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของอำเภอเกาะพะงันในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้แมทไปจากชุมชนภายในระยะเวลา3 เดือนตามนโยบายของรัฐบาลไทยนั่นเองตอนนี้จริงจังเลยนะกับนโยบายนี้นะคะ
ครับ
No Drug No Dealer นี่แหละ
ยาเสพติดนะครับนะ